เมื่อฝน เมล็ดหยาบ ตกขนาบอยู่ในสระ ระทะสมยะ คือท้ายฤดูฝนไป ฟองอากาศในน้ำ <coughs> ย่อมเกิดตามและดับได้ บนผิวน้ำหายไป ผู้มีจักษุเห็นฟอง อากาศนั้นย่อมเพ่ง พินิจเล็งวิจารมอง โดยแยบคายเมื่อจ้อง อยู่ฟองอากาศนั้นพึง ปรากฏเป็นของว่าง เปล่าหายห่าง แก่นสารซึ่ง หาแก่นสารไม่ถึง ฟองอากาศ ไม่พึงมี แม้ฉันใดฉันนั้นก็เหมือนกันภิกษุนี้ เห็นเวทนาที่ ไม่มีแก่นสารเหมือนกัน ขออภัย ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย มีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ขอถวายความเคารพพระมหาเถระ พระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการ ทั่วโลก มีพระเดชพระคุณพระธรรมเสนาบดี เจ้าคณะภาค 7วัดพระธาตุดอยสุเทพ เป็นต้น และขออำนวยพรแด่ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้รายการ ธรรมะหลังทำวัตรเย็น ของวัดพระธาตุดอยสุเทพ ออกอากาศทางสถานีวิทยุ พระพุทธศาสนาแห่งชาติและจริยธรรม วัดพระธาตุดอยสุเทพ มีพ่อครูวันลบนามวงพรหมเป็นผู้อำนวยการ อาจารย์พระมหาประสิทธิ์ประสาธิโกเป็นหัวหน้าสถานี และอาตมาภาพ พระครูปริยัติยานุศาสตร์เป็นผู้บรรยาย เป็นประจำทุกวัน เวลา 18:40 น.ไปจนถึง 19:10 น.วันนี้ก็เหมือนเดิม บันทึกเสียงล่วงหน้ามาจากวัดพระธาตุดอยสุเทพ เยอรมัน เขต ฮิลชินบาค เมืองซีเกน ประเทศเยอรมนีเหมือนเดิม วันนี้ รายการ ก็ขอ แสดงความ เสียใจไว้อาลัยและปลงธรรมสังเวช แด่ท่านอาจารย์พระมหาวิษณุจารุธัมโม เจ้าอาวาสวัด เจ็ดลิน อำเภอเมืองเชียงใหม่ ที่มรณภาพไป เมื่อวานนี้ เวลา 10 นาฬิกา แล้วก็ จะได้มีการ รดน้ำศพ ในวันที่ 3 เวลาบ่ายโมง 13 นาฬิกาเป็นต้นไป <coughs> ที่วัดเจ็ดลิน ก็ ท่านอาจารย์พระมหาวิษณุซึ่งก็มีความ คุ้นเคยกันมาก ผู้พูดนี่เคยไปพักที่วัดเจ็ดลิน อยู่บ่อยๆ เวลากลับเมืองไทยไปก็ มาพักวัดดอยสุเทพด้วยไปวัดเจ็ดลินด้วย <coughs> นี่ก็ ขอ ให้ดวงวิญญาณ ของท่านอาจารย์ไปสู่สุคติ ในสัมปรายภพด้วย เทิน <coughs> เอาละตอนนี้ก็ เข้ามาสู่เนื้อหาสาระของ ธรรมะในวันนี้ ในหัวข้อว่าอุปมาแห่งเวทนา มาในขันธวารวรรคสังยุตตนิกายพระสุตตันตปิฎกเล่มที่ 17 หน้าที่ 171 ถึง 72 ข้อที่ 243 พระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ ซึ่งหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมนำมาลงไว้ ชื่อว่าเปิดธรรมที่ถูกปิด สมถะและวิปัสสนา คือ ความจริงก็ ไม่ได้ปิดอะไร เพียงแต่ว่า ไม่ค่อยมีคนพูดถึง แล้วก็ การปฏิบัติก็ เป็นไปตามปกติ มี หลายแบบหลายแนว แต่ต้นตอหรือ ที่มา ก็มาจาก หนังสือพระไตรปิฎกมาจากพระไตรปิฎก เล่มนั้นเล่มนี้ นิกายนั้นนิกายนี้ทั้งหมด5นิกาย นิกายแปลว่าหมู่แปลว่ากลุ่ม หนึ่ง กลุ่มที่หนึ่ง ก็คือทีฆนิกาย คือหมู่ที่ ยาวเรื่องยาว มีเรื่องสาธกยกนิยายมาก ที่สองก็เป็นมัชฌิมานิกายมีเรื่องพอปานกลางไม่ยาวไม่สั้น สาม สังยุตตนิกาย สี่อังคุตตรนิกายและห้า ขุททกนิกาย คือกายเล็กๆน้อยๆ ตอนนี้ก็อยู่ในสังยุตตนิกาย พระ สุตตันตปิฎกเล่มที่17จะมีแต่ เนื้อหาสาระมีแต่ใจความ ซึ่งจะได้นำมาประกอบกับการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน อย่างเวทนานี่ก็อยู่ใน ข้อที่สองแห่งหมวดที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งคือรูปข้อที่สองเวทนา ข้อที่สามสัญญาข้อที่สี่สังขารข้อที่ห้าวิญญาณ ก็จะได้ว่ากันไปตามลำดับ อันนี้เวทนาก็ว่ามาหลาย วันมันมีหลายแง่หลายมุมวันนี้เป็นการอุปมา เหมือนนั้นเหมือนนี้ ในด้าน เวทนา นะซึ่งหมวดที่หนึ่งเนี่ย ขันธ์ห้าและหมวดที่สองอายตนะ12ภายใน6ภายนอก6ภายในคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ ภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นรส โผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ อันนี้ก็เป็น หมวดที่สอง ต่อไปหมวดที่สามเป็น ธาตุ18ธาตุ18นี่ก็มีพื้นฐานมาจากอินทรีย์12นี่แหละ6ข้อ เราก็เพิ่มวิญญาณเข้ามาอีก6ก็เอามา ใส่ปกติจะมี2คือนอกกับในอายตนะภายนอกกับอายตนะภายใน พอมีวิญญาณเข้ามาก็เป็น3คือเป็น3แล้วก็แบ่งเป็น3ชุด เอาไปชุดละ3 6ชุดก็ไป ชุดตาชุดหูชุดจมูกชุดลิ้นชุดกายแล้วก็ชุดใจ ชุดตา3ข้อก็คือ จักขุธาตุ แล้วก็รูปธาตุ คือรูป กับ ตากับรูป พอกระทบกันปุ๊บเกิดความรู้ขึ้นมาภายในเรียกว่า วิญญาณธาตุเพิ่มเข้ามา ก็เรียกว่าเป็น ผ่านทางตานี่ก็เรียกว่าจักขุ ผ่านทางตาเรียกว่าจักขุอะไรนะ วิญญาณ จักขุวิญญาณ แล้วก็สองอันนี้เป็นชุดที่หนึ่งสามแล้ว ชุดที่สองหู กับเสียง หูกับเสียงก็เรียกว่า โสตธาตุ กับ สัทธธาตุสัทธะแปลว่าเสียง เมื่อกระทบกันแล้วเกิดความรู้ขึ้นผ่านทางหูนี่ ก็เรียกว่า โสตวิญญาณธาตุ โสตวิญญาณธาตุ ต่อไปข้อที่สี่ ข้อที่สาม คานะ ธาตุกับ คันธธาตุ คือกลิ่นคันธะคือกลิ่น ฆานะคือจมูก กลิ่นมากระทบจมูกเกิดความรู้อยู่ในใจว่าเอ๊ะนี่มัน กลิ่นอะไร หอมหรือเหม็นอะไรอย่างเงี้ยนะ เรียกว่า ฆานวิญญาณ เรียกว่าฆานวิญญาณ ตอนนี้ขอต้อนรับคุณโยม งาน แสงคำ อนุโมทนาสาธุสาธุสาธุครับผม โมทนาโมทนา คุณโยมงานแสงคำ อันนี้ นานแล้วไม่เข้ามานี่ แสนคำ จะต้องดูหาโปรไฟล์ <laughs> โมทนาเป็นอย่างยิ่งสาธุสาธุ ว่าอยู่ที่ไหนยังไง บ้านอยู่ที่ไหน ถนนตำบลอำเภอจังหวัดอะไรแต่เดี๋ยวจะค่อยดูโปรไฟล์ ขอบคุณมากขอบคุณมาก เอาละ อันนี้คู่ที่3ผ่านไป ชุดที่3ชุดละ3 3 3 9ชุดต่อไปชุดที่4ชิวหาคือลิ้น กับ รส รสธาตุคือรสรสคือธาตุคือมันเป็นรสของอาหารรสของผลไม้รสอะไรต่างๆนี่เรียกว่า รสธาตุ อ้าวสามเณรน้อยสังเหลือโอ้สาธุสาธุ กราบไหว้สาครับหลวงปู่ครับเน่มาแล้ววัดป่าแดงหลวง วัดป่าแดงหลวงป่าแดงมหาวิหาร นี่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครู โคสิตปริยัตยาภรณ์ โอ้ฝากความคิดถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูโคสิตปริยัตยาภรณ์พร้อมกับ กรวิทย์นะ คนละขับคนละขับลุงอ้วนลุงอ้วน <laughs> บอกว่าหลวงปู่คิดถึงฝากความคิดถึงมาหา เอาละทีนี้ก็ ชุดที่5เมื่อกี้นี้ชุดที่4นะชุดที่5นี่กาย กับโผฏฐัพพะหรือสิ่งของ กระทบกันแล้วก็ เกิดความรู้ขึ้นในใจใจรู้ว่าอะไรมากระทบ มี ลักษณะเป็นอย่างไรเนี่ยนะอันนี้ก็ มาอยู่ที่ ข้อที่ 5พอเกิดความรู้ขึ้น รู้สึกความรู้ขึ้นภายใน ว่าอันนี้มันเป็นอะไรที่มากระทบกับเนื้อกับหนังของเราเนี่ย ก็เรียกว่า กายวิญญาณ วันนี้ฮ้อนฝน กำลังจะตกครับ มืดตึ๊บมาแล้วครับ <laughs> ต้องดีดีดี ฝนกำลังจะตกดีแต่ที่นี่นี่มีเมฆ เป็นส่วนใหญ่โอ้เมฆมากวันนี้ แต่ก็ยังมีแสงแดดอยู่ มีแสงแดดอยู่ ไม่ร้อน อากาศพอดีพอดี ไม่ร้อนไม่หนาวมาก เมื่อวานนี้24องศาวันนี้ยังไม่ได้ดู เมื่อวานนี้24องศาสูงสุด แล้วก็ต่ำสุด6องศา อันนี้ต้องดูก่อน โอ้เหมือนกันวันนี้สูงสุด24องศา ไม่ใช่สูงสุด26แล้วก็ ปานกลางคือตอนเนี้ยตอนที่กำลังพูดอยู่นี้24องศาแล้วก็ต่ำสุด9 9กับ26แสดงว่าตอนนี้ ร้อนน่าดู24นี่นะ24 26องศา เดี๋ยวถ้ามันตอนกลางคืนต่ำสุดก็จะ9องศาต่ำสุด ที่นี่ถือว่า อุณหภูมิ ยังไม่เท่าเมืองไทยนะ เมืองไทยก็มีคนรายงานมาเมื่อวานว่า30องศา มืดตึ๊บมาแล้วครับ <laughs> อ้าวล่ะครับคราวนี้ชุดที่5ผ่านไปชุดที่6ชุดสุดท้าย ของธาตุ18นี่นะ ก็คือมโนธาตุ บวกกับ สัมผัสกับ เมื่อ ธรรมธาตุ ธรรมธาตุหรือความคิดนี่นะเรียกธรรมธาตุ ผลออกมา วิญญาณรู้ว่าเป็นอะไร คิดอะไร ธรรมะนี่ก็คือความคิด คิดอะไร เป็นมโนวิญญาณธาตุอย่างนี้เป็นต้นนะ อันนี้คือ ธาตุ ธาตุ18ต่อไปอินทรีย์22แล้วก็ อริยสัจสี่ปฏิจจสมุปบาท เป็น ชุดสุดท้าย ตอนนี้ก็มาดู เนื้อหากันหน่อยเดี๋ยวจะหมดเวลา <laughs> เนื้อหาวันนี้ การอุปมาเวทนา เวทนาภิกษุทั้งหลาย เมื่อฝนเมล็ดหยาบตกอยู่ในสรัทสมัย สรัทสมัยนี่หมายถึงท้ายฤดูกาล ฤดูกาลฝน ฟองอากาศในน้ำย่อมบังเกิดขึ้น ระดับ และดับไป บนผิวน้ำฟองอากาศนะฟองอากาศเกิดขึ้นบนผิวน้ำแล้วก็ดับไปบนผิวน้ำนั่นเอง บุรุษผู้มีจักษุเห็นฟองอากาศนั้น ย่อมเพ่งพินิจพิจารณาดูไว้แยบคาย เมื่อบุรุษนั้นเห็นอยู่เพ่งพินิจพิจารณาเห็นดูอยู่โดยแยบคายนั้น เป็นของหาแก่นสารไม่ได้เลย ไม่ได้ มีแก่นสารอะไรของน้ำ อากาศนั้นฟองอากาศนั้นจะพึงมีได้อย่างไร แม้ฉันใด ภิกษุทั้งหลายการที่ ภิกษุนั้น เหมือนก็เหมือนกับ ไหนล่ะฟองน้ำอากาศนั้น งงเหมือนกัน เห็นน้อย ย่อมเพ่งพินิจพิจารณาโดยแยบคายเมื่อบุรุษนั้นเห็นอยู่เพ่งพิจารณาอยู่โดยแยบคาย ฟองอากาศนั้นพึงปรากฏเป็นของว่าง เป็นของเปล่า มองไปมองไปเอาหายไปแล้ว หายไปแล้ว เป็นของหาแก่นสารไม่ได้เลย ก็แก่นสารในฟองอากาศนั้นจะมี ได้อย่างไร แม้ฉันใด ภิกษุทั้งหลายฉันนั้นก็เหมือนกัน เวทนาอย่างใดอย่างหนึ่งทั้งที่เกิด เป็นอดีต อนาคตหรือปัจจุบันก็ตาม ทั้งที่เป็นภายในหรือภายนอก ก็ตาม หยาบหรือละเอียดก็ตาม เลวหรือ ประณีตก็ตาม อยู่ในที่ไกลหรือใกล้ ก็ตาม ภิกษุเห็นเวทนานั้น ย่อมเพ่งพินิจพิจารณาโดยแยบคาย เมื่อภิกษุนั้นเห็นอยู่เพ่งพินิจพิจารณาอยู่โดยแยบคาย เวทนานั้นย่อมปรากฏเป็นของว่าง ของเปล่า เป็นของหาแก่นสารไม่ได้ ก็แก่นสารในเวทนานั้นจะพึงมีได้อย่างไร มันไม่มีแก่นไม่มีสาร เรื่องเวทนาคือ ความ รู้สึก เช่นรู้สึกว่าสุขรู้สึกว่าทุกข์ ทุกอย่างมันไม่มีแก่นสาร รู้สึกว่าไม่สุขไม่ทุกข์เป็นกลางๆเฉยๆ อย่างฤาษีนี่ ที่พระพุทธองค์เสด็จเข้าไปช่วยเนี่ย ก็จะเห็นนั่นแหละ เพราะว่า จะต้องเห็นเอง ด้วยตัวเอง แล้วแต่ว่าตัวเองเนี่ย จะกระทบมากหรือกระทบน้อยให้มากหรือให้น้อย เพราะฉะนั้น ก็ไม่มี เหมือนเงาของเราเนี่ย เงาเวลาแดดส่องลงไปทับหมุนตัวเราเงาไปฟาดตรงโน้นความจริงมันไม่มี มันเป็นแต่เงาไปวุบวับแล้วก็หายไปแล้ว ฉันใด เวทนานี่ก็เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นสุขเป็นทุกข์หรือไม่สุขไม่ทุกข์ มันเกิดขึ้นแล้วก็มันก็ดับไปเหมือนสังขารของเรานี่ ดับไปแล้ว หายากเลยจะได้กลับมาเกิดอย่างที่ว่าเนี่ย ดังนั้น ภิกษุทั้งหลายฉันนั้นก็เหมือนกันเวทนาอย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งในอดีตอนาคตหรือปัจจุบัน ไม่ว่าจะเกิดในอดีตในอนาคต หรือในปัจจุบันหาก ยังมีหรือละเอียดรายละเอียดก็ตาม เลวหรือประณีตก็ตาม อยู่ในที่ไกลหรือที่ใกล้ก็ตาม ภิกษุ เห็นเวทนานั้น ย่อมเพ่งพินิจพิจารณาโดยแยบคาย เมื่อภิกษุนั้นเห็นอยู่โดยเพ่งพินิจพิจารณาโดยแยบคายอยู่ เวทนานั้นย่อมจะปรากฏเป็นของว่าง เป็นของเปล่า เป็นของหาแก่นสารไม่ได้ ก็แต่แก่นสารในเวทนานั้น จะพึงมีได้อย่างไร จะพึงมีได้อย่างไร <laughs> งีบหลับไปหน่อย <laughs> เอาละตอนนี้ เณรน้อยสังเหลือก็เป็น สุดท้ายเป็นท่านสุดท้ายเข้ามาในวันนี้ อนุโมทนากับ ทุกๆท่าน ที่เข้ามาแล้ว คอยพบกันใหม่อีกใน วันต่อไปในครั้งต่อไป เรื่องต่อไป ที่นำมา แต่ว่ายังอยู่ในเรื่องของเวทนาเนี่ยมีอยู่หลายแง่หลายมุม มันต่อไปจะได้มุมอื่นแง่อื่นมาพูดคุยอีก เอาแล้ววันนี้ แล้วขอโมทนาขอบคุณกับทุกๆท่าน ขออำลาพรากจากผู้ชมฟัง ที่เดินยืนนั่งนอนฟังทั้งหลาย ขอให้มีความสุขใจและกายสดชื่นสบายไปตลอดกาล นำเอาธรรมะไปปฏิบัติ เพื่อให้กำจัดทุกข์ใจภัยพาน พ้นเกิดตายในวัฏสงสาร บรรลุนิพพานทุกท่านกันเทอญ ขอเจริญพร